สวัสดีค่ะทุกคน วิวค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับบ้านละครซีรีส์ที่จะมาเมาส์มอยละครหนี้รักเกียรติยศกันแบบจุกๆกับ อี พี ที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ และวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม เปิดประเด็นมานี่ก็ทำเอาคนดูอย่างเรา อยากจะจับหัวพระนางมาชนกันแรงๆ ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยค่ะ คือเรื่องความสัมพันธ์ของคุณเอกภพกับน้องออนเนี่ยนะ มันยุ่งเหยิงเบอร์สิบเบอร์ร้อยไปเลยค่ะคุณ น้องออนก็อุตส่าห์ตัดพ้อออกมาเป็นชุดเลยนะว่า ฉันไม่เข้าใจว่าคุณเอกจะยื้อกันไว้เพื่ออะไร อีกอย่างคุณก็ไม่ได้รักฉัน แหม ฟังแล้วก็จี๊ดแทน แต่คุณเอกภพขสวนกลับมาอย่างเฉียบขาดว่า ผมเคยบอกแล้วว่าผมไม่ได้รักคุณ โอ้โหพ่อคุณ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ น้องออนก็ไม่ยอมแพ้นะคะ บอกอีกว่า แต่คุณก็ไม่เคยบอกรักฉันเหมือนกัน แล้วที่มันเศร้าใจกว่านั้นคือ น้องออนบอกเลยค่ะว่า ถ้าจะมาบอกตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะที่ผ่านมาฉันไม่เคยรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นได้เลย <laughs> คุณยายเองก็อดทนไม่ไหวแล้วค่ะ บ่นคุณเอกเป็นหมี่กินผึ้งเลย ว่าทำไมสองคนนี้ถึงเงียบใส่กันแบบนี้ เมื่อไหร่จะปรับความเข้าใจกันได้สักที นี่แหละค่ะคุณขา บางทีความเงียบมันก็ฆ่าทุกความรู้สึกจริงๆนะคะเนี่ย แต่ก็นะคะ ถึงแม้จะอึมครึมเรื่องรักๆใคร่ๆแค่ไหน แต่คุณเอกภพเขาก็เริ่มกลับตัวกลับใจแล้วนะคะ จากที่เคยปากแข็ง ตอนนี้พี่เอกเขาเดินหน้าจีบน้องออนแบบไม่สนลูกใครเลยค่ะ ตั้งแต่อาหารเช้า ดูแลใกล้ชิด ไปไร่ด้วยกันทุกวัน จนเริ่มทำให้นิราออนใจอ่อนลงทีละนิด แม้จะยังไม่ยอมรับ แต่ก็เริ่มหัวเราะและแกล้งเขากลับแล้วค่ะคุณผู้ชม แหม คนปากแข็งเจอคนขยันตื้อเข้าหน่อย ก็ต้องมีใจอ่อนกันบ้างแหละเนาะ <laughs> แต่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่เคลียร์นี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องใหญ่มารบกวนหัวใจอีกค่ะ นั่นก็คือเรื่องของกำนันเรือง ตัวร้ายสุดแสบนั่นเองค่ะ สถานการณ์ตอนนี้คือตำรวจออกหมายจับกำนันเรืองแล้วนะคะทุกคน แต่ยังหาตัวไม่เจอ นี่แหละค่ะที่ทำให้เรื่องราวมันพีคขึ้นไปอีกค่ะ ก่อนหน้านั้นนะ ตำรวจเขาสืบสวนคดีกันอย่างเข้มข้นเลยค่ะคุณ มีทั้งรอยสัก มีนายชัยถูกยิง เจ้าหน้าที่ก็เลยค้นจากรายชื่อการโทรออก จนพบสัญญาณโทรศัพท์ของนายชัย ที่ปรากฏครั้งสุดท้าย คือบริเวณที่ไม่ห่างจากลานจอดรถบรรทุกของกำนันแดงนี่แหละค่ะ แถมยังมีรอยลากเป็นทางยาว แล้วก็รอยล้อที่ออกมาจากลานจอดนั่นอีกด้วยนะ หืมทำให้ตำรวจมั่นใจว่ากำนันเรืองต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่ๆ ที่สำคัญนะคะ คือชินเนี่ยคิดมากและเตือนน้องออนตลอดเลยว่า กำนันเรืองไม่ได้มาแค้นน้องออนหรอก คนที่น่าห่วงคือคนที่ไปสาวไส้กำนันเรืองออกมาต่างหาก ซึ่งก็คือคุณเอกภพนั่นเองค่ะ ดูตารางงานแล้วก็เห็นเลยว่า คุณเอกภพเป็นคู่กรณีกับกำนันเรืองมากกว่าใครเพื่อน แล้วความระทึกก็มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม ในขณะที่น้องออนกับหนูนุ้ยอยู่บ้านกันสองคน หนูนุ้ยถึงกับกลัวตัวสั่นเลยค่ะ เพราะได้ยินเสียงเท้าคนเดินรอบบ้าน ตอนแรกน้องออนก็คิดว่าอาจจะเป็นพี่รัน แต่หนูนุ้ยบอกว่าถ้าเป็นพี่รันไม่กลัวหรอก แต่กลัวเป็นคนมากกว่า อาจจะเป็นกำนันเรืองก็ได้ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจโทรหาคุณเอกให้มารับ เพราะเป็นผู้หญิงอยู่กันสองคนมันอันตราย แล้วคุณเอกก็มาด้วยความเป็นห่วงสุดๆเลยค่ะ และฉากที่ทำให้คนดูแทบหยุดหายใจคือ กำนันเรืองมาปรากฏตัวต่อหน้าคุณเอกและน้องออนแล้วค่ะคุณผู้ชม แถมยังมาพร้อมกับคำพูดที่เผยปมแค้นที่ซ่อนไว้มานานแสนนาน ชีวิตกูมันพังหมดตั้งแต่วันที่น้องมึงมาจัดการเรื่องซวยสติกเกอร์นั่นแหละ ถ้ามันไม่มาสาระแนนะ กูก็คงไม่สั่งให้ไอ้ชัยไปเก็บมันหรอก โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะทุกคน ไม่ได้แค่พ่อค้ายาหรือคนเลวธรรมดานะคะ นี่มันเรื่องส่วนตัว เรื่องแค้นส่วนตัวที่ฝังลึกมานานมาก และเป้าหมายตอนนี้ก็จะให้คุณเอกตามไปอยู่กับน้องชายเลยค่ะ แหม แค้นฝังหุ่นจริงๆนะคะเนี่ย นอกจากเรื่องทั้งหมดนี้แล้ว ยังมีประเด็นของคุณมีนาที่ต้องขึ้นศาลในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องการหย่าร้างของคุณเอกกับน้องออนที่ต้องรออีกสองเดือน สรุปคือตอนนี้เรื่องราวมันอีรุงตุงนางมากค่ะทุกคน ทั้งเรื่องความรักที่ยังไม่ลงตัว ที่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ตีกัน แต่แอบมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้เราได้ลุ้นค่ะ ทั้งคดีกำนันเรืองที่เผยปมแค้นส่วนตัวออกมาแบบสุดโต่ง และพร้อมจะเอาชีวิตคุณเอกภพค่ะ เอาเป็นว่าเราต้องมาลุ้นกันต่อในตอนหน้าแล้วล่ะค่ะ ว่าคุณเอกภพจะรอดจากเงื้อมือกำนันเรืองได้ยังไง แล้วน้องออนจะทำยังไงต่อไปกับความรู้สึกสับสนนี้คะ ที่สำคัญคือความสัมพันธ์ของคู่นี้จะจบลงที่การหย่า หรือจะกลับมารักกันจริงจังกันแน่คะ อย่าลืมติดตามนี่รักเกียรติยศกันนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด วันนี้วิวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับเมาส์มอยละครแซ่บๆในครั้งหน้า บ๊ายบาย